กลับมาดูกันต่อนะคะกับบรรยากาศของการถ่ายทอดสดงาน Hands Bangkok Countdown 2010 at Central World ค่ะตอนนี้นะคะอีก 30 กว่านาทีเท่านั้น
สวัสดี วันส่งท้ายปีเก่านะครับอีกไม่กี่นาทีนะฮะก็จะครบรอบ
เราก็จะก้าวเข้าสู่ปี
จะเป็นปีใหม่นะฮะ
2010 ไปพร้อมๆกันแล้วนะคะ
ปีนี้ปีเสือ
ตอนนี้บรรยากาศที่นี่คึกคักมากๆ และอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ทำการเคาน์ดาวน์กันอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราไปสนุกสนานบนเวทีกันต่อเลยดีกว่านะคะกับ
แฟนคลับของรุ่นใช่ไหม สวัสดีครับ นะฮะวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าวันแห่ง นะฮะเพราะว่า
รุจเดอะสตาร์ค่ะเชิญค่ะ
หลายๆคนมารวมกันที่นี่นะครับทุกคนมา ร่วมกันนะครับแล้วก็ร่วมกันที่จะก้าวไปสู่พรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันใหม่นะฮะแล้วก็เป็นปีใหม่ด้วยนะครับอ่ะเขาไม่ให้เราพูดมากนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องร้องเพลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้รุ่นมีเพลงอีกเพลงนึงมาฝากนะครับเป็นเพลงฟังสนุกๆนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะชอบเพลงนี้นะครับเป็นเพลงของไอดอลคนหนึ่งของรุจด้วยนะครับมาลองฟังกันหน่อยแล้ว ไหนมีใครเสียดายบ้างว่าปีนี้เราทำอะไรไปแล้วยังลืมไปว่าเราไม่ได้ทำ อ่ะฮะ ช่วยกันร้อง ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มหมอกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มองใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนหล่นเป็นสายยิ่งหวั่นไหวยิ่งทำให้สับสนว่าไง นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกๆทีที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจ ที่เพิ่งจากไป เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธอ ฉันรู้แก่ใจ ว่าคงได้แต่ฝัน ก็จะฝันรอคอยมันเรื่อยไป อยู่อย่างนั้นใจยังจดจำภาพเธออยู่กับฉัน แต่แค่นั้นก็คงเปลี่ยนด้วยความหมาย นึกถึงคนที่เคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกๆที่ที่เห็นฟ้าที่กว้างใหญ่ นึกถึงบางคนที่รักเสมือนดวงใจ ที่เพิ่งจากไป เสียดายที่วันนี้ไม่มีเธออยู่บ้างอยากจะทำทุกสิ่ง หากจะพอไม่หวังให้คืนวันมันย้อนไปคืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งได้แล้วว่าไงอยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอไม่หวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งเดิม หลายๆอย่างนะฮะที่เราอาจจะผ่านไปนะฮะในปีนี้นะครับ อาจจะมีเรื่องเสียดายบ้างนะที่เราไม่ได้ทำนะครับไม่เป็นไรนะครับเริ่มต้นปีใหม่นะฮะขอให้ทุกคนสมหวังกับสิ่งที่คิดแล้วกันนะครับผม จริงไหม อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากขอให้เป็นดังเดิมทุกอย่าง อยากขอให้เป็นไปอย่างที่หวัง ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนเดิมอีกครั้ง จะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอไม่หวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกายมา ไปอย่างที่หวัง ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนเดิมอีกครั้ง จะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอไม่หวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกายมา ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครั้งอีกสักรอบหนึ่งอยากจะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอไม่หวังให้คืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง หลายๆคนนะครับ สิ่งที่ผ่านไปนะครับลืมมันไปนะฮะสิ่งที่ไม่ดีลืมมันไปนะครับ สิ่งที่ดีๆก็ขอให้จำเอาไว้นะครับแล้วก็ปีหน้าเราจะเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น ขอบคุณมากครับช่วยกันร้องได้ดังมากๆนะฮะ